ครับผมก็เดี๋ยวมาดูการแก้ไขเรื่องของโค้ดเนาะเพราะว่ามันค้างอยู่ครับ ก่อนหน้าผมใช้ตัวสีแดงเนาะครับ ซึ่ง อันนี้มันอ่านได้อย่างเดียวครับ อ่านได้อย่างเดียว เพราะว่าราคามันไม่ได้แพงอะไรนะครับ แต่ว่าซื้อมานานแล้วนะครับ ก็อ่านได้อย่างเดียว แต่ว่าลบไม่ได้นะครับ ก็เลยซื้ออีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น อัปเกรดแล้วนะครับตัวนี้แต่ว่า ก็อ่านได้ดูค่าสดได้แล้วก็ลบโค้ดได้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะใช้ตัวสีน้ำเงินนี้มาจัดการ แทนนะครับ โอเค เบื้องต้นก็ผม ปิดสวิตช์กุญแจไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบกล่องเข้าไปก่อนนะครับ เสียบตัวไออ่านไปก่อนนะครับ ในช่อง อ่า โอ บี ดี ที่อยู่ข้างล่างนะครับ อืมไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจจะมองยาก แต่ว่าช่องอยู่ด้านด้านล่างนะครับ ชี้ลงนะ เราก็เสียบขึ้นไปขึ้นไปเลยนะเดี๋ยวหาช่องเข้านะครับ โอเคลองเสียบ โอเค เสียบไปแล้วครับ อ่ะเสียบไปแล้วเครื่องก็ อ่านแล้วนะครับ สำคัญเดี๋ยวต้องหาหามุมนะครับเดี๋ยว ครับ มันต้องดูค่าค่อนข้างจะนั่นหน่อยนะครับ คราวนี้ผมก็จะ on สวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ โอเคใส่สวิตช์กุญแจนะครับ อืมครับ เสร็จแล้วก็ ผมลอง จริงๆผมลบไปแล้วนะครับ ผมลองลบไปแล้วแล้วดูว่ามันใช้งานไหมซึ่งซึ่งเดี๋ยวมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ซึ่งโค้ดมันจะไม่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 อยู่แล้วนะแต่อาจจะมีตัว camshaft sensor เพราะว่าวันนั้นผมสตาร์ทแล้วมันมีผิดจังหวะนิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวลองสแกนตัว โอ บี ดี ดูนะครับ ครับแล้วก็ไปที่ read ดี ดี ซี เนาะครับ อ่ะกำลังอ่านดูนะครับนี่ก็บอกว่ารุ่นรถเราเป็น อะไรเนาะตัวถังนะครับ อืม เอาให้ตรงๆหน่อยครับจะได้มองชัด ก็โอเคยังขึ้นอยู่นะครับ อบอกว่า rail fuel rail pressure นะ sensor A circuit บอกว่าสูงนะครับ ตัวนี้บอกอ่านว่าสูงยังยังมีอยู่นะยังมีอยู่นะครับ อีกตัวหนึ่ง ก็ยังขึ้นอยู่นะ camshaft pressure sensor A นะครับ โอเค ครับยังขึ้นอยู่ เพราะว่าเมื่อกี้ผม ผมน่าจะ ผมตอนผม on สวิตช์กุญแจแล้วผมไปปลดสายนะครับ น่าจะขึ้นนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวมามาดู มาซึ่งถ้าขึ้นอย่างเงี้ยถ้ายังขึ้นอย่างเงี้ยค้างอยู่นะครับ ก็ ขี่ไปสักพักดับแน่นะครับเดี๋ยวมีการดับกลางอากาศแน่ถ้าเกิดยังมีขึ้นอยู่นะ เมื่อเมื่อกี้ผม on สวิตช์แล้วผมไปถอดปลั๊กเพื่อวัดให้เพื่อนๆดูเนาะซึ่งทำให้ มันเหมือนสัญญาณวิ่งกลับมาไม่มีมันก็เลยบอกว่า มีปัญหาเนาะเรื่องของเซ็นเซอร์ทั้งสองตัวเมื่อกี้นี้นะครับผมไปถอดตอน ถอดปลั๊กออกตอนที่ on สวิตช์กุญแจอยู่นะเพื่อให้เพื่อนๆเช็คให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเคแล้วมันขึ้นโค้ดแบบนี้นะครับซึ่งจริงผมลบไปแล้วครับ งั้นไม่เป็นไรนะครับ โอเคเดี๋ยวกลับมา escape ก็ได้ครับกลับมา เสร็จแล้ว ผมจะไป เคลียร์นะไปที่ ไปที่เคลียร์ ดี ดี ซี นะครับ โอเคเพราะว่าเราเมื่อกี้เราเสียบปลั๊กขึ้นไปแล้วเนาะแล้วก็ เดี๋ยวมาเคลียร์ดูนะครับ ก็จะถามว่า ต้องการลบโค้ดนี้ไหมครบลบปัญหานี้ไหมนะครับเราก็บอกว่า yes นะครับก็ไปที่โอเค อ่าเขาก็บอกว่าตัวค่าที่อ่านอาจจะหายไปนะแล้วก็ do you want to ต้องการจะ ทำต่อไหมนะครับก็บอกโอเคนะครับ yes อ่าบอกว่าลบไปแล้วนะครับลบไปแล้ว โอเค อ่ะเดี๋ยวเราลองกลับไปอ่าน ดี ดี ซี ใหม่นะครับเป็น read ดี ดี ซี ใหม่อ่ะกดโอเค ครับบอกว่าไม่มีไม่มีโค้ดแล้วนะครับอ่านแล้วไม่มีโค้ดแล้วนะครับ โอเคลบไปแล้วนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรา ผมจะ สตาร์ทเครื่องเนาะแล้วเดี๋ยวไปดู ข้อมูลจริงนะว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวผมกดไว้นะครับ โอเคนะครับ รอสักพักนะครับ โอเคถามว่าให้รีวิว Data ไหมนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ เอาแบบ complete ไหมหรือว่าจะเลือกเฉพาะข้อมูลเราก็ใช้เป็นเอาทั้งหมดเลยนะ โอเคตอนนี้ ผมยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับก็ระบบอ่านอยู่ ข้างบน ปัญหาโค้ดไม่มีนะครับบอกว่าเป็นศูนย์ โหลดก็ยังไม่มีผมยังไม่สตาร์ทเครื่องนะครับตอนนี้อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นอยู่ที่สิบแปดองศา นะครับ แรงดันอากาศ ขาเข้าอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดนะครับ หนึ่งร้อยแปดซึ่งหน่วยผมไม่เห็นว่าเป็นหน่วยอะไรนะครับมันอาจจะยาวกว่ากว่าบรรทัดที่ตัวอักษรมันจะโชว์ได้ ตอนนี้เป็นเครื่องรอบเครื่องนะครับซึ่งเรายังไม่สตาร์ทเนาะ อืม ข้างล่างเป็นความเร็วรถกิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ยังไม่มี อันนี้อากาศขาเข้าตอนนี้อุณหภูมิ ยี่สิบแปด ครับที่วัดได้เนาะ อัตราการไหลอากาศก็ถือว่ายังไม่ขึ้นนะ หนึ่งจุดแปดแปด นะครับ อันนี้ โอ บี ดี อันนี้ตั้งแต่ว่าเริ่มสตาร์ทมาเท่าไหร่แล้วนะ ว่าได้เริ่มเครื่องสตาร์ทมาเท่าไหร่แล้ว แต่ยังไม่ได้สตาร์ทเนาะ เป็นศูนย์อยู่ ระยะทางที่วิ่งนะครับ ตัวนี้รางแรงดันท้ายรางก็ยังขึ้นเป็นศูนย์อยู่นะครับ โอเค อันนี้อ๋อ command exhaust gas นะครับ อันนี้ อันนี้ number of อืม ไม่ ไม่ได้เล่นเท่าไหร่นะครับ อันนี้ระยะทาง อันนี้น่าจะเป็น อืม แรงดันฝั่งทางของ เอ่อ แมปทาง ไอ ดี หรือเปล่าครับ ขึ้นอยู่ เก้าสิบเก้า นะ กิโลปาสคาลนะครับ ตอนนี้แรงดัน จากแบตเตอรี่ สิบสองจุดสามห้า ครับ อันนี้มีวัดอุณหภูมิอากาศภายนอกด้วยตอนนี้ สามสิบสาม นะครับ ambient air temperature เสียงได้ยินมันเป็นเสียงวิทยุเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะลอง โอเค กลับมาหน้าแรกแล้วนะ ผมจะลองสตาร์ทเครื่องนะครับ โอเคครับ ทีเดียวติดแล้วนะครับ อืม โหลดตัวนี้ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ อันนี้โหลดของน่าจะเป็นโหลดกำลังเครื่องหรือมั้งครับ อืม อืม coolant สิบแปด อยู่นะครับ เพิ่งสตาร์ทเนาะ อ่า แรงดันของอากาศ หนึ่งร้อยหก แล้วนะครับ รอบเครื่องอยู่ตอนนี้ แปดร้อยยี่สิบ ประมาณนะครับ ความเร็วรถยังไม่ขึ้นนะครับ อันนี้อุณหภูมิอากาศขาเข้า อัตราการไหลของอากาศตอนนี้ สิบห้าจุดสองเจ็ด อืม สตาร์ทมาแล้ว สี่สิบสาม วิ อ่า ประมาณนั้นนะครับ ระยะยังไม่ได้วิ่งนะ อันนี้แรงดันรางเราอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย นะครับ กิโลปาสคาล ซึ่งผมก็ยังไม่เห็นข้อมูลนะว่ามันประมาณนี้หรือเปล่านะครับ ทั่วไปนะ ของ ของ ของเพื่อนๆ รถเพื่อนๆนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าไปลอง search ดูก็ยังไม่ ยังไม่เห็นข้อมูลว่ามันเท่าไหร่ อาจจะต้องไปดู Data ของรถจริงๆนะว่ามันประมาณเท่าไหร่นะแรงดันรางท้ายรางนะครับ โอเค ตอนนี้อยู่ประมาณ สามหมื่นหกพัน ผมจะลองเร่งเครื่องดูนะครับ เร่งเครื่องไปสัก สาม สองพันห้าร้อยรอบแล้วกัน ครับ ประมาณ เจ็ดหมื่น เนาะ เจ็ดหมื่น กว่าครับ แล้วกลับมาเดิม โอเค ลงมาเหลือ สามหมื่นห้าพัน เหมือนเดิมนะครับ โอเค อุณหภูมิ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นอัตราของไอเสียแล้วมั้งครับ อืม นี่ไม่มีอะไรครับ อันนี้เป็นแรงดันสมบูรณ์ น่าจะเป็นอากาศหรือเปล่า ทั่วไปหรือเปล่า เก้าสิบเก้า กิโลปาสคาล ตอนนี้แรงดันชาร์จอยู่ประมาณ สิบสี่จุดหนึ่งห้า นะครับ อากาศ ambient เหลือ ยี่สิบเก้า แล้วนะครับ โอเคครับ อืม ครับผม อ่า ตอนนี้ Engine Coolant ยัง ยี่สิบแปด อยู่ยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ อืม อ่า ลองเร่งรอบตาม ตอนนี้รอบเดินเบาที่ เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ลงมานิดนึง อันนี้ผมลองเร่งไปที่ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย โอเค โอเค มาดูแรงดันรางเหมือนเดิมนะ โอเคครับ อืม ครับผมก็นี่เป็นค่าสดในการ ข้อมูลของเครื่องเนาะครับ โอเค เดี๋ยวลอง Escape ออกนะครับ ก็ประมาณนี้ โค้ดก็ไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วนะครับ โอเคครับ ปัญหาก็ผมลองใช้งานมาสักพักแล้วนะครับ ขี่ไปประมาณสัก สองสามร้อยโลนะครับ ก็ยัง ใช้งานได้ปกตินะ สตาร์ทก็อาจจะง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่า มันก็จะมีเรื่องอื่นๆพ่วงมาด้วยเนาะ เราเปลี่ยนยังไม่ครบนะครับ เมื่อกี้เราเปลี่ยนกรองประมาณนี้ แล้วก็มีเซ็นเซอร์มันมีโค้ดค้าง แล้วก็มาค้างอีกรอบนึงตอนที่ผมถอดปลั๊กเพื่อเช็คเพื่อนๆดูนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ลบโค้ดไปแล้วนะครับ ซึ่งเราลบโค้ดไปแล้วนะครับ ก็กลับมาปกติแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ฝากเป็นแนวทางนะครับ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเราดับเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราดับเครื่องแล้วก็ นี่ครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ